ฮะแกไอ้พวก skibidi เยี่ยมมากเลยเพื่อน เยี่ย ฮ่ายกระจอก โอ้ย เมื่อไหร่จะหมดสักที นี่ฐานของพวกส้วมใช่ไหมล่ะ หืม มันคืออะไรนั่นน่ะ หืม ตาย ย่า เป็นไงล่ะ คิดว่าแกจะรอดเหรอตามมานี่เลย ฮะ นั่นอาวุธอะไรน่ะ ฮะ อะไรนั่นน่ะ ลาด cameraman รู้ใช่ไหม นั่นมันตัวอะไรน่ะ อ๋อ มาสิ อืมพวกเรานี่มันเจ๋งจริงๆเลย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ๋อ คิริโตะเอาไงดี ถอยมาก่อนฮะ อย่าบอกนะว่า ยิงไป ลาด cameraman รีบวิ่งเร็ว เฮ้ยลาด cameraman เป็นไงบ้าง มาเร็วมาเร็วมาเร็วรีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่ง เฮ้ย ไม่เป็นไรใช่ไหม เอานี่ไป เยี่ยมเลยเพื่อน ไม่ลาด cameraman เฮ้ย เฮ้ย พร้อมใช่ไหมล่ะ ไอ้พวก skibidi เตรียมตัว